สวัสดีนะครับ วันนี้ผมสั่งแกร็บมาสองคันนะครับ คันไหนมาถึงก่อนเนี่ยนะครับ ผมจะให้เพิ่มนะครับ ถือว่าเป็น ขวัญกำลังใจในการทำงานนะครับ ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าคันไหนจะมาถึงก่อนกันนะครับ และก่อนสั่งนะครับ ผมสั่งร้าน อ่าใกล้กันเลยนะครับ สั่งเวลาพร้อมกัน ของเนี่ยน่าจะได้เวลาในพร้อมๆกัน แต่มาดูกันนะครับว่าคันไหน <laughs> คันไหนจะมาถึงก่อนกันแล้วกันเนาะน่าผมจะให้เพิ่มนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเราก็รอได้ประมาณถึง สิบห้า นาทีแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ อันนี้น่าจะมาถึงก่อนอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะครับ เมื่อเราช่วยเขานะครับ อ่านะครับสำหรับแกร็บคนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเข้าผิดซอยนะครับ เราก็โทรแจ้งเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเขากำลังจะอ้อมมาฝั่งทางนู้นนะครับ อ่าเขากำลังอ้อมมาฝั่งทางนู้นเลยข้างหลังนะครับ เดี๋ยวรอรอรอเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อันนั้นไม่ต้องทอนครับ อันนี้ผมทำทำคลิปอยู่ ผมผมสั่งไว้สองคัน อันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราเปิดเปิดหมวกแป๊บนึง อันนี้วิ่งได้กี่งานแล้วพี่
ครับ วันนี้ได้สิบห้าครับ
สิบห้าอันนี้ผมไม่ต้องทอนนะครับ
ครับ
เพราะว่ามาถึงคันมาถึงอีกคันหนึ่งมาถึงก่อน
ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม โอเคโชคดีนะพี่วันนี้
ทำคลิปลง YouTube เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
channel ไหนครับผมจะไปติด
ของเล็ก Lek mimi นะครับ
Lek mimi ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่ ภาษาอังกฤษ L E K M I M I
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ อ๋อก็คันแรกนะครับ คันแรกผมก็อ่าให้ช่วยพี่แกไปแล้วนะครับ ก็เหลืออีกคันนึงนะครับ คันนี้จะเป็นน้องผู้หญิงด้วยนะครับ จริงๆผมลุ้นนะ ผมผมลุ้นให้อยากให้น้องผู้หญิงมามาถึงก่อนด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นผู้หญิงครับ ปกติแล้วจะหายากมากนะครับ ปกติจะมีแต่ผู้ชายนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าน้องคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ก็มารอดูกันแต่ว่าผมก็จะให้ วันนี้ผมทำคลิป อันนี้ผมจะให้หมดอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้วิ่งได้กี่เที่ยวแล้วครับ เดี๋ยวเปิดเปิดหมวกนิดนึงได้ไหม วันนี้วิ่งได้กี่กี่รอบแล้วครับ
ได้ เจ็ดแปด รอบครับ
อ๋อช่วงนี้โควิดคนสั่งเยอะไหมครับ
น้อยลงมากครับ
น้อยลงมาก อันนี้ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ อันนี้ผมตั้งใจจะทำให้อยู่แล้ว
อ๋อ ขอบคุณครับ
ครับผมยังไงสู้ๆนะครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ครับผม ก็ตอนนี้นะครับ แกร็บก็มาครบทั้งสองคันแล้วนะครับ ผมก็ผมก็ช่วยทั้งสองนั่นแหละเนาะนะครับ ผมก็ช่วยทั้งสองนั่นแหละนะครับ ก็เป็นกำลังอยากเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับแกร็บที่กลับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพราะช่วงนี้นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยทำพิษมากเลยนะครับทำให้งานลดลงนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงก็คลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้เนาะโอเคครับขอบคุณมากครับ